สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist คลิปนี้เรามาดูความรักให้กับชาวธาตุน้ำค่ะกรกฎพิจิกมีนะในช่วงวันที่ 1-15 กรกฎาคม 68 ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอ Happy Birthday ให้กับคนราศีกรกฎก่อนนะ ใครที่เกิดราศีกรกฎนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ สมหวังในความรักเนอะคนโสดอยู่ก็ขอให้เจอคนที่ใช่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ขอให้ได้พัฒนาสมหวังลงเอย คนมีคู่แล้วก็ขอให้รักกันหวานชื่นดูดดื่มเหมือนกับรักแรกๆเลยนะคะก็ขอให้มีความสุขก็แล้วกันนะเรามาดูกันสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลถ้าคุณไม่แน่ใจว่าคุณอยู่ในราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนหรือเปล่าเช็ควันเกิดของคุณดูก่อนที่ใต้คลิปได้นะช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลค่ะถ้าเกิดมันไม่ตรงแปลว่าราศีที่คุณทราบอยู่เป็นราศีแบบไทยลองเปิดใจดูแบบสากลดูก่อนนะคะว่าตรงมากน้อยแค่ไหนนะถ้าเกิดอยากจะดูแบบไทยร่วมด้วยก็สามารถทำได้นะคะกับอีกแบบนึงถ้าเกิดคุณรู้เวลาเกิดเป๊ะๆแนะนำให้ลองหาลัคนาดูค่ะช่องเปิ้ลจะเน้นลัคนากับวันเกิด2อย่างส่วนราศีแบบไทยดาวจันทร์ดาวศุกร์และดาวอื่นๆจะอยากดูก็สามารถดูได้นะดูประกอบการเป็นแนวทาง guideline ก็ดูได้แต่ถ้าอยากจะดูดวงเป๊ะๆเป็นของเราเองจริงๆเนี่ยก็แนะนำว่าต้องดูดวงส่วนตัวเนอะเพราะคลิปแบบนี้เป็น general reading ทำให้คนหมู่มากพลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ก็อย่าไป take serious ฟังเป็นแนวทาง guideline ถ้าอะไรที่เอาไปปรับใช้กับความสัมพันธ์แล้วดีขึ้นได้ก็เอาไปปรับใช้เท่านั้นเองอะไรที่ฟังแล้วมันแหม่งๆหรือเรารู้สึกไม่สบายใจก็ทิ้งไว้ตรงนั้นมันไม่ใช่ดวงของเรานะคะไพ่ที่เราจะใช้มี4สำรับเหมือนเดิมค่ะมี tarot นะ Character Emotion Cards จะหมดแล้วนะจ๊ะใครอยากได้รีบกดนะไพ่คู่บุญแล้วก็ Love Story Oracle ค่ะเรามาเริ่มกันที่ไพ่คู่บุญก่อนคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะความรักของคุณจะเป็นยังไงนะคะไพ่คู่บุญอยากจะบอกอะไรคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคมบ้าง ไพ่บอกว่าความสามารถหลากหลายช่วงนี้คุณอาจจะได้โชว์ความสามารถโชว์ทักษะหรือเปล่าคุณอาจจะต้องทำนู่นทำนี่ทำอะไรหลายๆสิ่งวุ่นวายกับชีวิตก็เป็นไปได้หรือว่าคุณอาจจะดูมีเสน่ห์คนอื่นมองมาอุ้ยทำไมคุณเป็นคนเก่งจังเลยนู่นนี่นั่นอาจจะได้ไปเจอคนหลากหลายสังคมไปทำกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างก็เป็นช่องทางในการที่ทำให้คุณเจอคน ก็เป็นไปได้หรือช่วงนี้คุณอาจจะได้เจอคนแบบนี้เนอะคุณอาจจะไปปลื้มกับคนที่เขาเป็นคนเก่งคนที่เขามีความสามารถก็เป็นไปได้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ใบนี้มันจะบอกอะไรของคุณบ้างเนอะคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนะเรามาเริ่มกันที่Character Emotion Cards ก่อนมาดูอารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างเนอะ1-15 กรกฎาคมนะพลังงานของคุณนิสัยของคุณอารมณ์ของคุณจะเป็นอย่างไรมาค่ะไพ่ Character Emotion Cards บอกว่าสุดโต่งไม่มีตรงกลาง <laughs> ตายแล้วคนธาตุน้ำปกติจะเป็นคนโลเลนะแต่อันนี้คือจะสุดโต่งเลยใช่ปะรักความสมบูรณ์แบบเนิร์ดอ่ะ เป็นที่ปรึกษาผู้ฟังที่ดี แล้วก็รักเดียวใจเดียวค่ะ แล้วก็อารมณ์ดีขี้เล่นอ่ะโอเคมันคิดว่าแปลว่าหลายๆคนน่าจะมีคนในใจ ถึงคุณจะโสดคุณก็อาจจะโสดไม่สนิทปะมีคนในใจทำให้คุณแบบยังรู้สึกว่าคุณจะรอคนนี้คุณจะเอาคนนี้ คุณก็เลยอาจจะแบบไม่ได้สนใจใครเนอะเนี่ยเห็นไหมสุดโต่งไปแล้วว่าฉันเลือกแล้วว่าฉันชอบคนนี้คนนี้แหละตรงสเปคนู่นนี่นั่นใดๆก็ตาม ถ้าเกิดคุณมีคนในใจเป็นคิดว่าคุณก็จะโฟกัสที่คนคนนี้ของคุณแหละ ถึงจะมีคนเข้ามาสานสัมพันธ์มาพูดคุยใดๆก็ตามคุณก็จะไม่ได้ไปสานสัมพันธ์กับเขาในเชิงความรักเนอะเพราะว่าคุณรักเดียวใจเดียว คุยได้ฟังได้อะไรแบบนี้ได้นะ แต่ว่าคุณก็จะไม่ได้ไปสานสัมพันธ์แบบจริงจังอ่ะเป็นคิดว่าเป็นแบบนั้นเนอะถ้าเกิดเราเป็นคนคุยหรือคนมีคู่แล้วเนี่ยมันก็ดีถูกไหมเพราะเรารักเดียวใจเดียวเนอะเราก็จะไม่แบบไป สานสัมพันธ์กับใครไม่เจ้าชงไม่เจ้าชู้อะไรต่างๆ ซึ่งก็ต้องบอกว่าดีนะแต่ถ้าเกิดคุณโสดสนิทเลยมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณได้เจอคนเยอะ คุณอาจจะต้องเป็นที่ปรึกษาในเรื่องความรักให้กับใครก็ได้เนอะเพื่อนๆฝูงๆนู่นนี่อาจจะมาปรึกษามาขอคำแนะนำอะไรต่างๆ นานาก็ได้ หรือตัวเราเองถึงแม้ว่าเราจะไม่มีคนในใจนะ ถามว่าเรามีสเปคไหมก็เชื่อว่าคุณก็มีสเปคของคุณที่ค่อนข้างจะแบบเวอร์วัง <laughs> มันก็เลยอาจจะทำให้คุณยังไม่เจอในช่วงจังหวะเวลานี้ก็ได้ เพราะตัวเราเองก็เป็นคนเก่งด้วยเนาะ หลากหลายความสามารถอันเนี้ยเปิ้ลมองว่าจริงๆพอเราเป็นคนเก่งเราก็จะอยากได้คนเก่งมาเป็นคู่มันเหมือนคนที่ต้องศีลจาคะปัญญาเสมอกันถูกปะเรารู้สึกว่าถ้าเราเป็นคนเก่งเราก็อยากได้คู่ครองที่เก่งด้วยไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตามเนาะมันก็เลยไม่แปลกค่ะที่คุณอาจจะยังเลือกเยอะเลือกมากอยู่ อาจจะยังไม่เจอคนที่ถูกตาต้องใจขนาดนั้นอ่ะก็เป็นไปได้เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าแล้วไพ่ Character Emotion Card เนี่ยมันจะลิงก์กับแต่ละสถานะยังไงบ้างกับไพ่ tarot เนาะมาดูกันไพ่ tarot ค่ะ คนโสดจะโสดสนิทหรือโสดมีคนแอบชอบก็ได้นะ เมื่อกี้เปิ้ลมีความรู้สึกว่ามันอาจจะมีคนในใจก็เป็นไปได้คนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนมาดูกันค่ะ คนโสดธาตุน้ำนะคะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงในช่วง 1-15 กรกฎาคมค่ะไพ่ขึ้นมา 1 เหรียญอ่ะมันจะมีการเริ่มต้นนะ แล้วก็ 7 เหรียญนะ รอคอยคนเก่าจริงๆด้วยอ่ะหรือว่าคนในที่ทำงาน The Tower ว้าว Death นี่ไงคนเก่าชัดๆเลย <laughs> แล้วก็7ถ้วย 7ถ้วย แล้วก็7ดาบ มีคนในใจจริงๆด้วย อันนี้แบบพูดตาม Character Emotion Card เลยนะ ก็ต้องบอกว่ามันจะมีการสานสัมพันธ์นะ ในเชิงที่คนคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนเก่า เป็นเพื่อนในปัจจุบันที่ทำงานที่เรียนได้ทั้งหมดเพราะเปิ้ลมองว่ามันมีการเริ่มต้นกับคนคนนี้มันอาจจะเป็นแบบเพื่อนสมัยเรียน เพื่อนสมัยที่ทำงานเก่าแบบนี้ก็ได้ แล้วมันมีเหตุให้ได้กลับมาวนเวียนพูดคุยสานสัมพันธ์กันก็เป็นไปได้เหมือนกัน มันมีความแบบเอ๊ะสับสนกลับมาทำไมต้องการอะไรแบบนี้ก็ได้เปิ้ลเลยมองว่า energy เนี่ยมีคนในใจจริงๆนะมันมีไพ่7ดาบแปลว่าเราไปแอบคิดอะไรในใจกับคนคนหนึ่งอยู่นะซึ่งคนคนนี้อยู่ๆก็เราไม่คาดฝันเนาะที่เราจะเจออยู่ก็เจอแบบนี้ก็เป็นไปได้ แปลว่าถ้ามันเป็นคนเก่านะใช้คำนี้ก่อนกรณีที่คุณรอคนเก่าและมีคนเก่ากลับมา มันอาจจะเป็นการกลับมาแบบที่คุณงงๆว่ากลับมาทำไมอะไรยังไง คุณก็คุยกับเขานะ แต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนเนอะว่าไอ้ความสัมพันธ์เนี้ยมันคืออะไร ซึ่งเปิ้ลเห็นว่าคุณจะคุยกับเขาเนาะก็รอดูใครมีคนเก่ากลับมาก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ ส่วนใครที่บอกไม่เอาค่ะ ไม่รอคนเก่าไม่ได้อยากได้คนเก่าเลย มันก็เป็นไปได้ว่าเราจะได้เจอจากหน้าที่การงาน หรือว่าการเรียนเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่มีตำหนิก็ได้ คนที่เขาอาจจะเพิ่งผ่านความผิดหวัง เสียใจอกหักเลิกราอะไรมา แล้วก็มาเจอคุณก็ได้ มันก็เลยเป็นการสานสัมพันธ์กับคุณแบบงงๆ อาจจะเป็นคนเก่าที่คุณเคยแอบชอบ แล้วเขาก็มีแฟนอยู่ อยู่ๆเขาก็เลิกกับแฟนเว้ย แล้วเราก็เลยแบบ เอ้ย หรือว่าเราจะมีโอกาสนะ เราก็เลยไปแอบแอบส่องส่องเล็งเล็งเขาอยู่ อยากพยายามจะค่อยๆกระดึบกระดึบเข้าไปสานสัมพันธ์ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เปิ้ลมองว่ามันเป็นไปได้ทั้งตัวเราเอง เคยมีแฟนเก่าอกหัก แล้วก็มีคนเก่ากลับมาได้ หรือตัวเราเองไม่ได้มีคนเก่า อยู่ๆก็มีคนคนหนึ่งที่เขาแบบผิดหวังเสียใจ เป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่แบบเพิ่งเลิกลาหย่าร้าง เป็นคนที่แบบมีแฟน แล้วก็เลิกลากันไปแบบกระทันหัน ที่คุณชอบอยู่อ่ะมันก็ทำให้คุณได้สานสัมพันธ์กับเขา ค่อยเป็นค่อยไป ก็เป็นไปได้เหมือนกัน หลักๆ มันจะเป็นได้2เคสนะ แต่ถ้าเกิดคุณโสดสนิทเลย คุณแบบไม่ได้ชอบใครเลยนะ ตอนที่คุณเข้ามาดูคลิป ก็ไม่แน่นะ มันมี The Tower ขึ้นมาเปิ้ลมองว่าก็ไม่แน่เหมือนกัน อยู่ๆสายฟ้าฟาดนึกออกปะอยู่ๆคุณก็ไม่ได้คิดว่าคุณจะชอบใคร อยู่ๆก็มีคนเข้ามาอะไรแบบเนี้ยทำให้คุณได้แบบตกหลุมรักอ่ะก็เป็นไปได้ ซึ่งคนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่เข้ามาทำให้คุณสับสน หรือบางทีคุณไม่ได้ไปชอบเขาก่อนค่ะ แต่อยู่ๆก็จะมีคนเข้ามารุกเร็วเคมเร็วกว่าคุณ แล้วทำให้คุณงงว่าเฮ้ยคนคนนี้เขาเข้ามาเนี่ยมาจีบเนี่ยต้องการอะไรอ่ะดูดีๆนะ มันมีความเป็นคนไกลชาวต่างชาติแล้วเข้ามาแบบปูดปาดรวดเร็ว ก็ระวังมิจฉาชีพด้วยเปิ้ลต้องบอกแบบนี้แล้วกันเนาะถ้าเกิดว่ามันเป็นมิจฉาชีพก็ให้ระมัดระวังตัว เท่านั้นเอง โดยรวมไม่ได้แย่นะเปิ้ลมองว่าก็คือสามารถสานสัมพันธ์พูดคุยกันได้ แต่เท่าที่เห็นนะมันเหมือนกับว่าเรายังไม่แน่ใจหรอกว่าไอ้คนที่เข้ามาคุยกับเราหรือสานสัมพันธ์กับเราเนี่ยมาด้วยหวังผลประโยชน์แนวมิตรแนวเพื่อนต้องการอะไรก็ดูไปนานๆ 15 วันนี้ยังไม่ได้เป็นจังหวะเหมาะในการที่คุณจะสานสัมพันธ์แบบจริงจัง แล้วก็รีบร้อนปูดปาดนะ เพราะว่าเรายังมีความกังวลแล้วก็ยังมีความหวาดระแวงอะไรหลาย ๆ อย่างอยู่ ก็ดูดีๆ มันอาจจะมีความลับลมคมในอะไรอยู่ในความสัมพันธ์นี้ด้วย ก็เป็นไปได้นะคะอ่ะต่อมา Love Story Oracle ค่ะหนึ่งใบให้คนโสดธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนะคะ พลังงานไพ่อยากจะบอกคนโสดว่า มา Daydream อ่ะมันอาจจะเป็นคนในฝันเนี่ยบางคนในใจคนที่คุณแอบชอบถึงบอกว่าถ้าคุณรอคนเก่าก็เป็นไปได้ว่าคนเก่าจะได้ติดต่อสานสัมพันธ์พูดคุยกับคุณ หรือมันเป็นคนที่คุณชอบ และอยู่ๆเขาก็อาจจะเลิกกับแฟน แล้วก็ติดต่อพูดคุยกับคุณ หรือคุณมีความฝันเฟื่องอะไรใด ๆ อยู่นะ อันนี้ก็ต้องดูไปนานๆดูดีๆ ถ้ามันเป็นคนใหม่เข้ามามันอาจจะเป็น love bomb love scam อะไรต่างๆ ก็ได้นะ ก็ดูไปนานๆ อย่าเพิ่งรีบมโนนะ ใช้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ละกันเพราะคนธาตุน้ำก็จะเป็นคนที่แบบ ฝันอะไรอย่างเงี้ยเนอะเป็นคนมีจินตนาการอะไรค่อนข้างเยอะก็ เหยียบเบรกไว้ก่อน อันนี้เป็นคำเตือนแล้วกัน เดี๋ยวเรามาว่ากันใหม่ตอนครึ่งเดือนหลังว่าความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาได้ไหม ถ้าเกิดเขาอยู่เลยไป 15 วันเดือนนึงแล้วทุกอย่างมันยังโอเค ยังมีความสม่ำเสมอ ก็ค่อยมาค่อยจริงจังเนอะณตอนนี้คือคุยเล่นคุยขำๆไปก่อนอย่าเพิ่งเร่งรีบอะไรอย่าเพิ่งคิดอะไรเกินเลยไปเยอะนะ เพราะไม่งั้นเราจะอกหักได้นะคะ นี่เป็นพลังงานของคนโสดธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนก็แล้วกัน ต่อมาคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้าง คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ คุยกันยังไม่รู้ว่าสถานะเราคืออะไรอาจจะเพิ่งเริ่มคุยหรือคุยกันมานานแล้วก็ได้นะจะขยับความสัมพันธ์อะไรยังไงไหมใน 15 วันนี้นะคะมาดูกันธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ โอเคเก้าไม้นะโหเหนื่อยเชีย The Moon นะเป็นความสัมพันธ์ที่คุยกันมานานแล้วนะ ใครที่เพิ่งคุยเปิ้ลแนะนำว่าไปดูคนโสดได้เลยนะ อันนี้เป็น energy ของคนที่คุยกันมานานและติดติดดับดับมามาไปไปปัญหาอุปสรรคเยอะแยะไม่พัฒนาสักที อัศวินถือดาบนะคะหนึ่งไม้ The Sun ว้าว แล้วก็ King ถือไม้อะความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มาเร็วเนอะแล้วก็มีความมี passion นะเปิ้ลยังไม่เห็นว่าเป็นความรักนะ แต่เปิ้ลมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยคือทุกครั้งที่คุยกันมันก็ดี สมมุติเขาหายไปหรือมีปัญหาอุปสรรคเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป คุณก็ยังไม่เห็นความชัดเจนมันเหมือนเขาสนุกสนุกคุยเล่นหรือเปล่า หรือเขามีความจริงจังจริงใจไหมก็ต้องบอกว่าคุณมาเจอคนคนนี้คือมันยังไม่มีความชัดเจน มันยังไม่มีความแบบจริงจังอะไรขนาดนั้น คุยเล่นคุยสนุกได้ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการความชัดเจนจริงจังเนี่ยคนคนนี้ยังให้คุณไม่ได้ในช่วงจังหวะเวลานี้ บางทีเราอาจจะเป็นการคุยผ่านออนไลน์ รักออนไลน์ รักทางไกลยังไม่เจอตัวกัน หรือเคยเจอตัวกันแล้วก็ได้ แต่ว่าเขาเนี่ยด้วยความว่าเป็น King ไม้เนอะแล้วก็เป็นอัศวินดาบเปิ้ลมองว่าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์มีความสามารถแบบนี้ก็ได้ มันก็เลยทำให้เขาอาจจะไม่เร่งรีบในการที่จะลงหลักปักฐานกับใคร เพราะว่ามีคนเข้ามาเยอะถูกปะเขาก็เลือกได้อะแบบนี้ก็ได้ แล้วคุณก็มีความวิตกกังวลค่ะว่าเฮ้ยเขาชอบเราจริงๆไหมหรือเขาจะอะไรยังไง แต่คุณก็ชอบเขาไง มันก็เลยทำให้เรายังคุยกับเขาอยู่ ยังไม่สามารถเลิกคุยกับเขาได้เนอะแล้วทุกครั้งที่คุยกันมันก็ enjoy happy คืออย่างที่บอกว่า energy อ่ะมันเป็นก้าวไม้แปลว่าคุยกันมานานละ ปัญหาอุปสรรคมันขยับไม่ได้ แปลว่าอย่างน้อยคุณต้องคุยกันเป็นหลักหลายเดือนแล้วอ่ะแต่ว่ามันก็ยังดูแบบเอ๊ะตกลงเลยยังเป็นคนคุยตกลงทำไมเรายังไม่พัฒนานู่นนี่นั่น ก็ดูดีๆนะคะเปิ้ลมองว่าคนคนนี้เขาอาจจะแค่อยากคุยเล่น หรือเขาอาจจะยังเลือกไม่ได้ หรือจริงๆเขาแค่อยากมีเพื่อนคุย แล้วเขาอาจจะยังไม่ได้อยากมีแฟน ก็ได้ก็ดูความชัดเจนกับไพ่ The Sun ขึ้นมา คือคุณสามารถมองหาความชัดเจนได้นะว่า จริงๆ แล้วคุณอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้ค่ะ ว่าความสัมพันธ์นี้ทำไมถึงพัฒนาไม่ได้ ขอให้เราจริงใจกับตัวเองเนอะแล้วเราจะรู้คำตอบว่าทำไมนะคะ แต่มันก็มีหนึ่งไม้ไงคือเปิ้ลมองว่าคือคุยกันมานาน แต่ความสัมพันธ์มันก็ไม่คืบอ่ะมันก็ยังอยู่ในช่วงของการแบบสนุกสนานเฮฮาเบาๆ ถ้าเกิดคุณโอเค กับการที่ความสัมพันธ์เป็นแบบนี้คุณคุยกับเขาได้นะ เพราะเปิ้ลไม่เห็นว่าเขาจะเลิกคุยกับคุณ แต่ถ้าเกิดคุณเริ่มเครียดละ เริ่มแบบทำไมมันยังไม่พัฒนาสักทีเมื่อไหร่จะจริงจังตกลงเราเป็นอะไรกัน คุณจะเริ่มหน่อยแน่นอน แล้วคุณก็จะแบบทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าเขาก็ ไม่ได้เล่นเกมไปกับคุณนะเนาะหมายถึงว่าเราก็ต้องไปตามเกมเขามันไม่ใช่ว่าเราจะสามารถกำหนดกฎเกณฑ์ให้เขาเป็นไปตามแบบที่เราต้องการได้เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะต้องทำใจสบายๆเท่านั้นไม่ได้เห็นเขาว่าความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาได้ใน 15 วันนี้เนอะอยากไปต่อไปได้ไหมไปได้เปิ้ลเห็นว่าเขายังคุยเล่นคุยสนุกคุยอะไรกับคุณอยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดจะจริงจังคุณจะเครียดเท่านั้นเองนี่คือ energy ไพ่ที่บอกนะ ซึ่งอย่างที่บอกว่า character emotion card จะบอกว่าคุณรักเดียวใจเดียว แล้วคุณก็สุดโต่งแปลว่าถ้าเกิดคุณเลือกคนนี้แล้วอ่ะคุณก็คงจะเปลี่ยนใจได้ยากนะ ถ้าอยากไปต่อก็ไม่ห้ามกัน เดี๋ยวเรามาว่ากันใหม่ตอนครึ่งเดือนหลังกันละกันว่าความรักจะเป็นยังไงนะคะ ต่อมา Love Story Oracle 1ใบคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุน้ำค่ะ ไพ่บอกว่า fun เห็นไหมต้องมีความสุขต้องมีความสนุกสนานไปก่อนคนคนนี้เขายังแบบ enjoy อยู่อะเขายังไม่ได้รู้สึกอยากจะจริงจังบางทีเขาอาจจะคิดว่าการที่เป็นแฟนกันมันมีความแบบภาระจริงจังนู่นนี่แล้วเขายังไม่พร้อมเขายังมีอะไรต้องจัดการต้องทำเยอะยังบ้างานอยู่ยังมีอะไรที่เป็นภารกิจของเขาอยู่ ถ้าเราคุยเล่นคุยสบายๆคุยแบบว่าเบาๆเนอะไม่หนักไม่กดดันอะไรเกินไป ความสัมพันธ์นี้จะมีความสุขมากเลยนะเพราะมีทั้ง The Sun ด้วยแล้วก็มีหนึ่งไม้ด้วยว่ามองว่าคุยแล้วมัน happy มากเลยอะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มอยากจะเรียกร้อง หรือเริ่มอยากจะขยับความสัมพันธ์อะมันจะเครียดคนอยากจะจริงจังอะจะมีความเครียดเนาะอะก็ลองดูค่ะทำใจสบายๆไปก่อนก็แล้วกันในช่วง 15 วันนี้นะคะ นี่คือคำแนะนำจากไพ่ค่ะ ต่อมาคนมีคู่บ้าง คนมีคู่ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนะคะ จะมีคู่แบบเป็นแฟนกันหรือแต่งงานแล้วก็ได้มาดู energy ในช่วง 15 วันนี้ค่ะ 1-15 กรกฎาคมนะความรักของคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนที่มีคู่นะความรักจะเป็นยังไงเอ่ยมา ไพ่บอกว่าคนมีคู่อะสี่เหรียญคิดเรื่องเงินสินะ เก้าถ้วยWheel of Fortune แปดดาบไอ้ยะ อัศวินเหรียญค่ะ แล้วก็5ดาบอะระมัดระวัง conflict การทะเลาะเบาะแว้งนะ มันอาจจะมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแปรปรวนหงุดหงิด ไม่ได้ดั่งใจเป็นไปได้นะ ช่วงนี้อาจจะมีความอึดอัดใจอะไรบางอย่างนะ คือเปิ้ลไม่เห็นว่าคุณพูดคุยกันเท่าไหร่นะ มันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารได้ ระหว่างความสัมพันธ์เนอะคือมันมี Wheel of Fortune นะ แปลว่ามันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ มีความรู้สึกว่าเออมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไป หรือมันอาจจะเป็นอารมณ์ของคุณก็ได้ที่มีความขึ้นขึ้นลงลงเนอะแล้วเราก็รู้สึกว่าการสื่อสารมันหายไปมากเลย จากที่เปิ้ลเห็นนะมันมีconflict มันมีความรู้สึกไม่ค่อยอยากคุย หรือกลัวคุยแล้วทะเลาะกัน แล้วมันก็มีเรื่องให้อึดอัดใจอะไรต่างๆ นานา แล้วก็เออก็อยู่กันไปแบบนี้แหละไม่อยากชวนทะเลาะไม่อยากมีปัญหาเพิ่มขึ้น มันก็เลยเป็นไพ่เก้าถ้วย คือการแบบ เขาเรียกนะลันลา มีความสุขอยู่กับตัวเอง แล้วก็แบบ พยายามจะมีความสุขอะเนาะมองโลกในแง่ดีอะไรเงี้ยแต่จริงๆในใจมันก็มีความอึดอัดใจ แต่เราไม่แสดงออกไงแปลว่าถ้าเกิดคุณมีปัญหาอะไรในใจเปิ้ลแนะนำว่าคุณอาจจะต้องคุยกับตัวเองก่อนเนาะว่ามันเป็นปัญหาจริงๆไหม ถ้ามันเป็นปัญหาจริงๆ ก็อาจจะต้องเปิดใจพูดคุยนะ แต่ตอนที่อารมณ์คุณโอเคนะ อย่าให้อารมณ์สวิงแบบนี้ เพราะ Wheel of Fortune มันคืออารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงไม่รู้ตกลงฉันเป็นอะไรหงุดหงิดอะไรทำไมมันถึงแบบไม่โอเค หึงหวงนู่นนี่อ่ะก็ดูดีๆก่อนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์หรือว่าไอ้ความหงุดหงิดของคุณอ่ะมันคืออะไรความอึดอัดใจของคุณคืออะไร แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราเป็นเหตุเป็นผลมากพอนะ คุณสามารถเปิดใจพูดคุยกับแฟนคุณได้ อย่างเป็นเหตุเป็นผลเนาะมันจะไม่ได้ทะเลาะกันถึงขั้นมีปัญหาหรอก แต่อันนี้ป้ารู้สึกว่าคุณพยายามจะเลี่ยง เพราะว่าคุณไม่อยากมีปัญหาในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นคุณหรือแฟนคุณก็ได้นะ ที่มีความรู้สึกอึดอัดใจ แล้วก็แบบอาจจะเลือกที่จะต่างคนต่างอยู่ แล้วก็คุยกันแบบว่า คุยทั่วไปอะไรเงี้ยไม่คุยถึงปัญหา เพราะไม่อยากทะเลาะหรือมีปัญหากันแบบนี้ ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะบางคนก็มีปัญหาในเรื่องของการเงินเนาะแบบวางแผนการเงินหรือว่าเราต้องเก็บเงินนู่นนี่นั่นแล้วแบบมันมีความขัดแย้งอะ่ะคือลักษณะหรือไลฟ์สไตล์ในการใช้เงินหรือการเก็บตังค์อาจจะไม่เหมือนกัน แล้วมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการใช้ชีวิตแบบนี้ก็ได้ ก็ต้องจำเป็นต้องพูดคุยกันนะเรื่องเงินกับความสัมพันธ์เป็นเรื่องใหญ่นะคือหลาย ๆ คู่เนี่ยมีปัญหาก็คือเพราะเรื่องเงินเนี่ยแหละมีปัจจัยค่อนข้างเยอะมากเลยเปิ้ลแนะนำว่าก็คุยกันได้ก็คุยกัน แต่ถ้าอารมณ์มันยังไม่ดีก็หาจังหวะ moment ดีๆก่อนแล้วค่อยคุยกันเนอะแต่อันเนี้ยถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ายังไม่โอเคอ่ะยังรู้สึกมัน ยังไม่สบายใจก็เว้นครึ่งเดือนนี้ไปก่อนได้ เพราะเปิ้ลมองว่ามันจะมีความไม่ค่อยอยากคุยกัน อยากประคับประคอง แล้วก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำหน้าที่ แล้วก็ให้มันผ่านไปอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยค่อนข้างจะมีความอึดอัดเล็กๆแต่เปิ้ลก็แนะนำแล้วกันว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า โอเค ยังไม่พร้อมอ่ะก็เว้นไปก่อนเนอะ15 วันหลัง ครึ่งเดือนหลังค่อยว่ากันว่าจะยังไง เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงว่า energy มันจะเปลี่ยนแปลงไปไหมอาจจะยังพูดคุยกันได้มากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าโอ้มันไม่ไหวแล้วว่าอึดอัดมากเลยคุณอยากพูดคุย ถามว่าคุยกันได้ไหมก็คุยกันได้ แต่ต้องคุยกันด้วยเหตุผลนะ เพราะไพ่5ดาบขึ้นมา มันเป็นไพ่ของคนมีอีโก้ มันก็อาจจะแบบต่างคนต่างคิดมุมมองไม่เหมือนกัน แล้วก็ชวนทะเลาะกันได้ง่ายนะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วย ถ้าเกิดคุณไม่อยากทะเลาะไม่อยากมีปัญหา แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณไม่มีเหตุผลมากพอ ตอนนี้คุณอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงรู้สึกว่าแบบหงุดหงิดพลุ่งพล่าน คุณก็ไม่ควรจะไปทะเลาะกับเขาหรือไปชวนเขาคุยนะ ต่างคนต่างนิ่งไปก่อน ให้มันผ่านช่วง 15 วันนี้ไปก่อนเนอะ แล้วทุกอย่างมันอาจจะแบบคลี่คลายพออารมณ์เราเย็นขึ้นเนี่ยความสัมพันธ์มันก็จะกลับมาพูดคุยแก้ปัญหาร่วมกันได้เนอะถ้าเกิดเวลาเราคุยกับแฟนเนี่ยตอนที่อารมณ์เราพลุ่งพล่านตอนที่เราใจร้อนมันจะยิ่งทะเลาะเบาะแว้งกันไปใหญ่ถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องดูจังหวะด้วยนิดหนึ่งก็แล้วกันนะแต่โดยรวมเปิ้ลมองว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่โตหรอกมันมีแค่ความอึดอัดเล็กน้อยก็ลองดูว่าถ้าไม่พร้อมก็ไปคุยกันครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมก็ได้นะคะต่อมา Love Story Oracle นะคะ1ใบคนมีคู่ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะคนมีคู่ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน Effort ต้องใช้ความพยายามอะความสัมพันธ์นี้มันก็ต้องมีการปรับจูนเนาะต่างคนต่างแบบมองว่าตัวเองถูกนู่นนี่ต่างคนต่างมีอีโก้มันก็ต้องปรับจูนเข้าหากัน ถ้าเราไม่พยายามรดน้ำพรวนดินให้กับความสัมพันธ์อะความสัมพันธ์มันก็จะ แห้งนึกออกปะจากพลังงานไปถึงบอกว่ามันรู้สึกเหมือนแบบทำไมมันดูต่างคนต่างอยู่ไม่ค่อยอยากจะสื่อสารกันเท่าไหร่เพราะสื่อสารกันไปก็ควรจะทะเลาะเพราะว่าเรารู้ว่าต่างคนต่างมีมุมมองของตัวเองอะไรอย่างนี้เนอะเราก็อาจจะต้องพยายามปรับจูนเข้าหากันแต่แน่ๆว่าการเติมความหวานให้กันบ้างมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีเนอะเนี่ยเห็นปะเป็นการรดน้ำปลูกต้นไม้เนอะมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันแช่มชื่นได้ถ้าเรารู้สึกว่าช่วงนี้มันตึงๆแล้วงานเราไม่ได้ยุ่งจนเกินไปเปิ้ลก็คิดว่าชวนกันไปเที่ยวนะ มันก็อาจจะโอเคได้แต่ถ้าเรากังวลเรื่องการเงินเที่ยวอะไรไม่ค่อยได้มากก็หากิจกรรมอะไรที่มันทำให้แบบสานสัมพันธ์ในครอบครัวอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ความรักของคุณกลับมาแช่มชื่นได้เช่นกันอันนี้คือคำแนะนำสำหรับคนมีคู่ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์กำลังใจให้เปิ้ลโดยการกด Super Thanks ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย